สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BCS Review ค่ะ กลับมาพบกับการรีวิวสินค้าจากทางช่อง BCS Review ของเราเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวคีย์บอร์ดค่ะ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดของ NUBWO นะคะ ชื่อว่ารุ่น NUBWO Fortune NK32 นั่นเองนะคะ เอาล่ะนะคะ หน้าตากล่องเขาก็จะประมาณนี้เลย ดูข้างนอกเนี่ยเป็นกล่องสีชมพูหวานๆนะ ทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวมาดูด้านหน้าเนาะว่ารูปร่างหน้าตาคร่าวๆเนี่ยจะประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องเลยนะคะ ตัวอย่างที่เขาโชว์มาเนี่ยก็คือเขาจะใช้โหมดไฟแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นชื่อรุ่น NK32 หรือว่า NK032 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็น Pink Edition ก็คือเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย NUBWO NK32 เนี่ยเขาจะมี3สีเนาะ ขาวดำ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Pink Edition หรือว่าสีชมพูสวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะบอกสเปคคร่าวๆแหละว่าทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตอนแกะกล่องข้างในกันดีกว่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราก็ทำการแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ข้างในกล่องก็จะมีสิ่งที่ให้มาแน่นอนแหละว่ามีตัวคีย์บอร์ดนะคะ เจ้าตัว NK32 Pink Edition สีชมพูของเรา แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ ตามแบบฉบับของ NUBWO ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของใบประกันเนาะ มาให้2ส่วนแบบนี้เก็บไว้ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดแบบทียิบเลยค่ะนะคะ เป็นคู่มือการใช้งานก็ว่าได้ ก็จะมีภาษาอังกฤษในนี้ให้ด้วยนั่นเองค่ะเอาล่ะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงนะคะของเจ้าตัว NUBWO NK32 Pink Edition ของเรานะคะ คีย์บอร์ดสีชมพูจากทาง NUBWO รุ่นนี้นะคะ ก็หน้าตาเขาประมาณนี้เลยค่ะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ขนาดพอเหมาะกำลังดีแล้วก็สีหวานมากๆ อันนี้คือเรายังไม่ทำการใช้โหมดไฟเนาะ ให้ดูรูปร่างหน้าตาภายนอกของเขาแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นปุ่มยางค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาปั๊มมา2รอบเลยนะ ก็คือเวลาที่เราใช้งานไปนานๆ สังเกตไหมคะว่าพวกหน้าปุ่มพวกตัวอักษรที่เขาทำการปั๊มหรือว่าสกรีนมาเนี่ย พอใช้ไปนานๆมันจะหลุดลอกง่าย รุ่นนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหาโดยการปั๊ม2ครั้งอะค่ะ ก็จะมีปั๊มครอบอีกทีหนึ่งข้างนอก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะหลุดลอกง่ายในเรื่องของตัวอักษรด้านหน้านะคะ แล้วก็เคลมมาด้วยว่าจิ้มเล่นได้เนี่ยสูงสุดถึง10ล้านครั้งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ NUBWO นะคะ สวยงามมากเลยสกรีนติดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักค่ะ ค่อนข้างที่จะเบานะคะ ใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเบาเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดด้วยนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนด้านหลังค่ะนะคะ ด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีเหมือนปุ่มเขาเรียกว่าอะไร ปุ่มกันเลื่อนนะคะ กันเคลื่อนกันลื่นเนี่ยแหละมาให้4จุดประมาณนี้ค่ะ ในเรื่องของสายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเบอร์นะคะ ก็พูดง่ายก็คือคล้ายๆสายพลาสติกแบบนี้แหละ ข้างนอกจะเป็นพลาสติกสีเดียวกันกับตัวคีย์บอร์ดเลยนะ ไม่ใช่สายหักนะคะ เป็นสายไฟเบอร์นะคะ แบบนี้เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัว USB เนาะ เป็นหัวเงินค่ะ เอาล่ะ ดูรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของโหมดการใช้งานลูกเล่นของไฟต่างๆกันค่ะ เอาล่ะค่ะ ก็ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กแล้วนะ ให้ดูว่าเวลาที่เสียบสาย USB แล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาสีสันเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ รุ่นนี้นะ NUBWO Fortune NK32 Pink Edition ของเรานะคะ เขาจะมีไฟทั้งหมด 7 สี แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สูงสุดถึง 5 โหมดนะคะ การปรับเปลี่ยนโหมดไฟง่ายมากค่ะ กดฟังก์ชันตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้อยู่ข้างๆกันเลยนะ หาไม่ยากนะ แล้วก็เป็นอีกโหมดหนึ่งนะคะ แล้วก็โหมดนี้ปิดไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานไปรู้สึกว่าแสงไฟนะคะ ลูกเล่นต่างๆ มันรบกวนสายตาก็สามารถปิดได้ แล้วถ้าจะเปิดก็ที่เดิมค่ะ กดปุ่มเดิมเลย ฟังก์ชันแล้วก็ข้างๆค่ะ เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเนาะ แบบนี้นั่นเองนะคะ การรับประกันสินค้าค่ะ มีการรับประกันถึง 1 ปีนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันมัลติมีเดียก็อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ด้านบนตรงนี้เลย F1 นะคะ ถึง F12 ตรงนี้นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าให้ดูลูกเล่นที่น่าสนใจกันแล้วนะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเข้ามานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ กับช่อง BCS Review ของเราเนี่ยแหละ เราจะมีในส่วนของนะคะลิงก์ให้คุณสั่งสินค้าไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะเขาเคลมมาว่าสามารถคลิกพร้อมกันได้สูงสุดถึง 25 ปุ่มนะคะ พร้อมกัน แล้วก็เสียงไม่ได้เสียงดังมากนะคะ ทุกคน เสียงไม่ได้เป็นเสียงที่แบบน่ารำคาญขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการที่จะเอาไปเล่นเกมแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ในออฟฟิศในสำนักงานได้นะ ก็จะไม่เป็นการรบกวนคนอื่นจนเกินไป เดี๋ยวลองจิ้มให้ดูเนาะ ก็เสียงจะประมาณนี้ อันนี้คือจิ้มแรงพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นเสียงมันค่อนข้างเงียบค่ะ ก็เอาไปที่ทำงานได้ ไปสำนักงานไปออฟฟิศได้เลย หรือว่าจะใช้เล่นเกมก็ได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยราคาเบามาก จริงๆแล้วน้องนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเหมาะเลยเนาะ สีชมพูหวานๆแบบนี้ผู้หญิงน่าจะชอบนะคะ หรือว่าผู้ชายสายหวานๆอย่างเนี้ยก็น่าจะถูกใจเช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าจบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวคีย์บอร์ดจากทาง NUBWO วันนี้กับรุ่น NK32 Pink Edition ของเราตัวนี้ แล้วก็มีสีอื่นด้วยนะ มีขาวมีสีดำนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามา เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้สั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ